เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็ม ที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง
กศน.อำเภอศรีรัตนะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หมู่ที่ แปด ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ บริหารงานโดย นางบัวทองบุญสน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีรัตนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน มีบทบาทหน้าที่หลักได้แก่ การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยและนโยบายเร่งด่วนเป็นต้น
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีรัตนะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเภทสถานศึกษา สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีรัตนะ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเภทสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ
การดำเนินงานตามภารกิจของสถานศึกษามีวัตถุประสงค์คือ ยกระดับคุณภาพการศึกษาผู้เรียนและผู้รับบริการ ผ่านรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การจัดการเรียนการสอนที่กศน.ตำบล การจัดการเรียนการสอนที่ผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ภายนอก และแหล่งเรียนรู้ภายในที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น กศน.อำเภอศรีรัตนะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยผู้บริหารสถานศึกษาได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับการดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านบุคลากร การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นการเรียนรู้เพื่อสร้างความรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้เรียน การจัดการศึกษาจึงมุ่งเน้นที่การบูรณาการ การจัดการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใน สาม งานหลักของสำนักงานกศน.ได้แก่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง และงานการศึกษาตามอัธยาศัยของสถานศึกษา โดยกำหนดในวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาดังนี้ กศน.อำเภอศรีรัตนะ มุ่งจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กลุ่มเป้าหมาย มีความรู้คู่คุณธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการเครือข่ายสร้างสังคมอุดมปัญญาอย่างยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผู้บริหาร นางบัวทองบุญสน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันโดย ยึดหลักประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในทุกด้าน ประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องสุจริต และเลิกการแข่งแย่งผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ผู้บริหารนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการบริหารจัดการทั้งสี่ด้าน ด้านการวางแผน ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมประชุมกับบุคลากร ครูกศน.ตำบล และครูศูนย์การเรียนชุมชน เพื่อร่วมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน สร้างความเข้าใจร่วมกัน โดยให้สอดคล้องกับแนวนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ศึกษาสภาพปัญหาและวิเคราะห์บริบทข้อมูลของชุมชน วิเคราะห์ความต้องการของชุมชน สร้างความตระหนักให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ด้านการดำเนินงาน สร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกัน ตามทางเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริม สนับสนุนศูนย์เรียนรู้ ศึกษาหาความรู้ในแนวทางการทำงาน ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ จัดหาทรัพยากร เงินทุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ จัดสภาพบริบทอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการติดตามและประเมินผล การนิเทศติดตามโดยผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ผู้นำชุมชน ร่วมนิเทศให้คำแนะนำปรึกษา สร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน รวมทั้งติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงาน สภาพปัญหาและอุปสรรค เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ด้านการดำเนินงานนำผลการดำเนินงาน ข้อเสนอแนะจากการนิเทศ และจากผู้เรียนผู้รับบริการ ตลอดจนคณะที่มาศึกษาดูงาน ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาปรับปรุงแก้ไข ให้มีความสอดคล้องกับสภาพชุมชนและความต้องการต่อไป ตัวชี้วัดที่สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนครูที่มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปสู่การพัฒนางาน จำนวน สิบเจ็ด คน ครูแกนนำสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีให้เพื่อนครูในสถานศึกษา จนครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีครูแกนนำที่สามารถนำบทเรียนความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการถอดบทเรียนของตน มาจัดทำเป็นสื่อขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จนเห็นผลประจักษ์ ทำให้มีสถานศึกษาเครือข่ายเพิ่มมากขึ้น ตัวชี้วัดที่สาม นักศึกษา มีนักศึกษาแกนนำจำนวน สาม คน ตัวชี้วัดที่สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจ เห็นคุณค่า ศรัทธา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาส่วนใหญ่ เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบ ความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษามีบทบาทในการสนับสนุนจัดหางบประมาณ ในการส่งเสริมสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการสนับสนุนกิจกรรมการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาจนเห็นผล เห็นชอบในการดำเนินโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โครงการต่างๆ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ องค์ประกอบด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล แปด แห่ง และมีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน เผยแพร่ข่าวสาร และหลักการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนทำให้ชุมชนหน่วยงานอื่นๆ ได้ใช้ประโยชน์ มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน การดูแลรักษาและพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ความพร้อมของอาคารสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ปลอดภัย เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน มีครูกศน.ตำบล เป็นผู้รับผิดชอบ ปรับปรุงพัฒนาดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงาน โครงการงบประมาณ มีศูนย์รวมข้อมูล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีแหล่งเรียนรู้หลากหลายเพื่อสร้างเสริมอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง อย่างเหมาะสม และเพียงพอกับจำนวนนักศึกษา มีแหล่งเรียนรู้หลากหลายเพื่อสร้างเสริมอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียง มีครูที่มีความรู้ให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถอธิบายความหมายได้อย่างถูกต้อง สิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนงาน โครงการ งบประมาณ มีผู้รับผิดชอบในการปรับใช้อาคารสถานที่ให้เอื้ออำนวยต่อสภาพแวดล้อม โดยคำนึงถึงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนทำให้ชุมชนหน่วยงานอื่นๆ ได้ใช้ประโยชน์ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน การดูแลรักษาและพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้นักศึกษาใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่สอง ฐานการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้ภายใน พอเพียงเลี้ยงชีพได้ ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงปลานิล การเลี้ยงปลาตะเพียน การปลูกมะนาวบ่อซีเมนต์ ฐานเก้าอรหันต์ ฐานพลังแสงแห่งการเรียนรู้ ฐานพึ่งพา แหล่งเรียนรู้ภายนอก ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนได้แก่ การปลูกพืชผสมผสาน สวนนายจินพาลี หมู่ที่เก้า ตำบลสีแก้ว ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงปลานิลในกระชัง นายชัยเดชบุญหา หมู่ที่สิบสอง ตำบลสะพุง นายยงยุทธมีตาบุญ หมู่ที่สาม ตำบลพิงพวย องค์ประกอบที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนในการสร้างเครือข่าย การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีประสบการณ์ในการให้ความรู้แก่ประชาชน ในชุมชน ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และให้ความช่วยเหลือชุมชน สนับสนุนในการประกวดหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่เย็น มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ทำให้ชุมชนให้ความไว้วางใจ ให้การสนับสนุน ส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาสู่ชุมชน จัดบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตแก่ชาวบ้านในชุมชนอำเภอศรีรัตนะ
ไม่มีน้ำ พอไม่มีน้ำปั๊บพี่น้องเราก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้
และชุมชนใกล้เคียง
นะครับ พอใส่ปุ๋ยไม่ได้มันก็
ตัวชี้วัดที่สองความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก
ไม่แตกกอ นะครับ
สามารถบริหารจัดการการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาและหน่วยงานอื่น ได้รับการยอมรับและให้ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น ปกครองอำเภอศรีรัตนะ
เพิ่มเติม
เทศบาลตำบลศรีรัตนะเกษตรอำเภอศรีรัตนะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีรัตนะ
เวลาไปขายเขาก็กดราคา มันถึงมีราคาได้แค่แปดแปดเก้าบาทสิบบาท
องค์การบริหารส่วนตำบล กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำนวยความสะดวก ให้คำปรึกษาในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาทำให้ชุมชน หน่วยงานภายนอก เห็นคุณค่า ยอมรับ และให้ความร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อจินพาลี เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีรัตนะ ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนได้
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางบัวทองบุญสนค่ะผอ.กศน.อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะคะในเรื่องของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของคุณพ่อจินพาลีเพราะว่าเราได้มีในเรื่องของการทำงานแบบมีส่วนร่วมนะคะในเรื่องของการร่วมคิดร่วมพัฒนาร่วมวางแผนในการที่จะพัฒนานะคะในส่วนนี้ก็คือเราก็ได้นำได้เชิญคุณพ่อจินนะคะไปเป็นวิทยากรให้กับ คณะนักศึกษากศน.อำเภอศรีรัตนะแล้วก็มีบางครั้งบางส่วนเราก็นำนักศึกษานะคะมาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับนักศึกษากศน.และประชาชนเป็นอย่างดีเพราะว่าในส่วนนี้คุณพ่อได้ทำตั้งแต่ในเรื่องของการปลูกการปลูกสลับปลูกแซมนะคะท่านก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ไปศึกษาดูงานนะคะในส่วนนี้เราทางกศน.แล้วก็มีการประสานงานแล้วก็ไปศึกษาดูงานแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงและคุณพ่อเองท่านก็เป็นคนที่ชอบใฝ่เรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอนะคะทำให้เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของงานกศน.ในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับชุมชนถือว่าคุณพ่อนะคะเป็นบุคคลต้นแบบของกศน.นะคะนะคะเป็นบุคคลที่สำคัญแล้วก็ทำให้งานโดยเฉพาะท่านได้นำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการประพฤติปฏิบัติเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแนวทางที่อย่างดียิ่งนะคะในการที่จะนำไปสืบทอดและก็สานต่อให้งานในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ให้ บุคคลในชุมชนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษากศนประชาชนนะคะแล้วก็เริ่มจากตัวเองก่อนนะคะตัวเองเมื่อตัวเอง สนใจในเรื่องอะไรเราก็ไปเรียนรู้ในเรื่องนั้นแล้วก็ขยายผลนะคะจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามนะคะต่อไปเรื่อยๆแล้วเมื่อจากตัวเองแล้วก็สู่ในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ชุมชนทำให้เป็นชุมชุมชนที่ปลอดสารพิษชุมชนของเศรษฐกิจพอเพียงที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ